างเอาโทรศัพท์มาซ่อมบ่เป็นยังอีกเนาะวันนี้ สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ อัมไพหรืออะไรนี่พี่อ่านไม่ทันเด้อค่ะไม้ค่ะสัน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่าน ยายอำไพรับชมที่หนองคายเด้อจ้าว่าสันโอ้อยู่หนองคายฝนตกบ่น้อพิมพ์อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเด้อจ้ะ ไก่กันเติบเสิร์ฟขนมครกร้อนๆนะคะคุณนายทองม้วนสวัสดีค่ะคุณเตือนใจ ตอบกลับคุณเตือนใจนะคะทักทายคุณเตือนใจจ้านะคะ คุณน้อยโอซาก็สวัสดีทักทาย ทักทายค่ะทักทายคุณพี่นางนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายค่ะ คุณอำไพสวัสดีทักทายสดาก็ส่งหัวใจนะคะ5ดวงนะคะ คุณทองม้วนก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะ คุณนายทองม้วนก็ แม่ประนอมสวัสดีค่ะสวัสดีคุณไกลนะคะ แกงใส่ไก่พี่นางคุณยายจูสวัสดีสวัสดีคุณยายจูนะคะ พี่แม่ไพจิตรคุณหนุ่มสวัสดีค่ะนะคะเหมือนกันเนาะ รอการตรวจสอบเหมือนกัน ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะปลดล็อกให้เราเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่อันธิกานะคะ เดี๋ยวถ้าพิมพ์เข้าไปในเมืองเดี๋ยวพิมพ์จะส่งเส้นเล็กไปให้กับหน่อไม้ถุงเนาะ ให้พี่อันเนาะตำน้ำพริกกันนะ ไปตำน้ำพริกหน่อไม้ดองตำแบบแห้งๆนะเนี่ย เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เพิ่งทำเสร็จ นะคะขอบคุณนะคะ นั่งที่เก่าเวลาเดิมเถียงนอนนาน้อยนะ รับแล้วเหรอคะรับแล้วค่ะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะลงคลิป เลยค่ะจ้าโอเคนะคะโอเคนะคะพี่อันธิกา คุณลูกกิจสวัสดีครับผมคุณยิ่งยงนะคะ กินนานเลยพี่ปานสวัสดีค่ะน้องพิมสวัสดีค่ะพี่ปานสวัสดีนะคะ พี่อันธิกาก็สวัสดีค่ะคุณนางจำเนียนนะคะค่ะสวัสดีค่ะนะคะพี่อันนะคะกอดกอดทุกคนเด้อจ้ะ คุณยิ่งยงสวัสดีคุณใกล้นะคะ แม่ไกลคุณนางสวัสดีจ้านะคะเราต้องเข้าไปดูเองเนาะถึงจะเห็น คุณทองม้วนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีใครเนาะสวัสดีสวัสดีใครเนาะ นะแต่ว่ายังสวยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณเตือนใจนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจากทุกคนนะคะคุณ แต่เข้าไปในฟันเฟืองน่าจะเห็นเร็ว ถ้าไปเห็นตรงนั้นแล้วก็ดูว่าเป็นวันที่อะไรแล้วก็ เข้าไปลบในการ สวัสดีครับผมนะคะ คุณอุกิจสวัสดีครับผมคุณสะอาดนะคะ คุณแม่ประนอมก็ตำน้ำพริกนะ ไปตำน้ำพริกหน่อไม้ดองตำแบบแห้งๆนะเนี่ย เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เพิ่งทำเสร็จ ยังเสยเตยเวยอยู่เนาะค่ะเนาะ ทักทายครับคุณเตือนใจนะคะคุณยิ่งยงนะคะคุณทองม้วน ทำไม คุณอุกฤษคุณอุกฤษสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ติ้งนะคะ คุณยิ่งยงมาส่งกำลังใจยามเที่ยงครับสวัสดีค่ะคุณยิ่งครับคุณอุกฤษนะคะคุณยิ่งยงนะคะสวัสดีครับคุณอุกฤษนะคะ เห็นเขาตำแล้วอร่อยนะนุกนะใช่ไหมแม่ แม่ทำหน่อไม้ส้มเขียนอ๋อ ยายจูพารวยทักทาย คุณยายจูจ้าอ๋อคุณยายจูบอกที่อำไพเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม101แล้วไง ขันแซบจ้าโอ้บ้านคุณแม่ทำอย่างนั้นเนาะบ้านพิมพ์ไม่ได้เผานะคุณแม่ทำหน่อไม้สดๆเลยนะคะ คือเอาหน่อ บ้อนไว้หันแหละบ้อนไว้โลด สวัสดีค่ะคุณไกลนะคะพี่นางก็สวัสดีคุณไกลนะคะ แม่ประนอมก็สวัสดีค่ะคุณไกลสวัสดีคุณไกลนะคะสวัสดียายจูพารวยทักทาย คุณยายจูจ้าอ๋อคุณยายจูบอกที่อำไพเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม101แล้วไง แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดแล้วก็ กรองน้ำให้ออกให้หมดแล้วค่อยเอาน้ำเกลือใส่นะคะเนาะน้ำเกลือที่เราต้มสุก น้ำพริกหน่อไม้ดองแซ่บ เห็นแต่เขาทำแต่ใส่หอมอะไรนะหอมแขกเนาะ ทางบ้านพิมพ์ก็จะเรียกหอมเปรย์เนาะค่ะหอมแขกทางบ้านพี่อันกินเป็นแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำสะอาด2 รอบ เสร็จก็จะมีน้ำเกลือที่เราต้มไว้เนาะ เก็บได้นานเลยครับใช่ใช่คุณนิยมเก็บได้นานเลย2 ปีก็ยังปานพี่ปานขอตัวนะคะอันพิมพรส่งกำลังใจ ให้กันเสมอค่ะพี่ปานค่ะขอบคุณนะคะพี่ปานขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยร้อยเอ็ดนะคะสวัสดีคุณร้อยเอ็ดนะคะ นอนไม่ได้อยู่ที่ทำงานหนุนเอาบอก หากินกาแฟหากินกาแฟ พี่ติ้งเห็นฟันเฟืองไหมรู้จักตรงฟันเฟืองไหม เดี๋ยวตอบพี่ติ้งแป๊บหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะคุณยายจูคนสวย รักรักกอดกอดจ้ารักรักกอดกอดค่ะนะคะคุณหนุ่มก็สวัสดีก็ล้างแล้วต้มใช่ไหมค่ะ เพียนที่กากสวัสดีสวัสดีคุณไกลนะคะสวัสดีพี่ไกลแม่ไกลสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ คุณอุปกฤษก็สวัสดีครับผมสวัสดีแม่สวัสดีค่ะคุณยายจูคนสวย รักรักกอดกอดจ้ารักรักกอดกอดค่ะนะคะคุณหนุ่มก็สวัสดีฟันเฟืองอะนะ ที่เป็นรูปดอกไม้ด้วยให้กดเข้าไปแล้วก็ เข้าไปเขียน ก็ลงแล้วเนี่ย คุณอภัยคุณอภัยสวัสดีค่ะคุณไกลด้วยจ้าสวัสดีคุณไกลด้วยจ้านะคะคุณหนุ่มสวรรพรทักทายค่ะสวัสดีนะคะคุณเตือนใจยินดีต้อนรับนะคะ แม่ไกลสวัสดีใครไม่รู้ไปแล้วแม่ไกล คุณแม่ไพจิตรสวัสดีคุณไกล ไปหาพี่นางเมื่อเช้านี่ก็อยู่ในสวนยางเนาะเนาะ พี่นางก็ บอกอ้อมอ้อมแต่ว่า พี่ปาคุณปานสวัสดีนะคะสวัสดีคุณสวัสดีจ้าคุณปานนะคะคุณสะอาดนะคะแม่ประนอมสวัสดีสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณนะคะร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับนะคะ คุณลิขิตไก่ก็ดีพี่น้อง สำนีแล้วเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีอุกฤษนะคะ ตัวนี้จะตำน้ำพริก ที่เขาตำแห้งๆใส่ปลาทูอ่ะพี่ บ้านจน ร้อยเอ็ดว่าหลังบ้านข่อยขาดไปแล้วว่าซั่น <laughs> พี่พอดไปเจาะว่าซั่นเศร้าเจาะแล้วเจาะเธอเดียวพอนะคะสง่าชาติสวัสดีสวัสดีมีความสุขมากมายค่ะนะคะคุณ สะอาดก็สวัสดีคุณอุกฤษนะคะสวัสดีค่ะมีความสุขมากเที่ยงครับคุณอันธิกานะคะคุณยิ่งยงนะคะ แม่ทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มของแม่ลูกสาวทำให้ผิด10คลิปจะลบออกหมดแล้วอ๋อ ป้อนไว้หันแหละป้อนไว้โลด สุธดาจ้า สุธดาสวัสดีแม่ไพจิตรนะคะแม่ไพจิตรสวัสดีค่ะสุธดานะคะห้วน <laughs> ผมคุณกิตก็สวัสดีพี่นางนะคะ พริกไอ้เนี่ยน้ำพริกหน่อไม้ส้มเนี่ยหน่อไม้ดองเนี่ย หน่อไม้นำไปต้มก่อนไหมคะต้มค่ะพี่อ่านต้องต้มก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณลิขิตยินดีต้อนรับนะคะ คุณหนุ่ม ทักทายคุณหนุ่มทักทายคุณหนุ่มนะคะแม่ประนอมทักทายคุณหนุ่มนะคะ สวัสดีครับร้อยเอ็ดสวัสดีคุณร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเพิ่นสินอนได้เพิ่นว่า พี่คะสั่นคือเงียบแท้เนาะมื้อนี้ ไปบ้านนาย ด้วยใช่ไหมบ่ได้ไปจ้าบ่ได้ไปเด้อมันก็สวัสดีค่ะน้องยิ่งสวัสดีจ้ายิ่งยงนะคะร้อยเอ็ดแล้วไงสวัสดีค่ะคุณยิ่งยงกอดๆนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะ คุณอุกรีสวัสดีค่ะนะคะ เอาหน่อไม้ไปล้างน้ำแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณวันนี้พิมพ์ไม่เห็นดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์เนาะ แต่คอมเมนต์เห็นอยู่นะคะทุกคนน่าจะเป็นคุณนางจำเนียนหรือเปล่าเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เหมือนกันเนาะ รอการตรวจสอบเหมือนกัน